สวัสดีครับวันนี้ จะพาเพื่อนสมาชิกทำเงื่อนไขที่2นะครับเพื่อเข้าเป็นสมาชิก เพื่อนช่วยเพื่อนกองทุนนะครับของเหรียญ Rescue นะครับ RESC นะครับหลังจากที่เราทำขั้นตอนที่1นะครับคือ swap ซื้อเหรียญ RESC ขั้นต่ำ100 บาทขึ้นไปนะครับเราเข้าร่วมกลุ่มนะครับจะถูกเชิญเข้าร่วมกลุ่มนะครับ แล้วเราก็ไป ทำเงื่อนไขที่2หลังจากที่เราเข้าร่วมกลุ่มแล้วจะมีแบบฟอร์มครับวันนี้จะทำเงื่อนไขที่2เพื่อให้เราเป็นสมาชิกสมบูรณ์นะครับไปดูที่ ไลน์ครับเมื่อเราเข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้วนะครับถูกดึงนะครับเข้ามาอยู่ในกลุ่มถูกเชิญเข้ามาอยู่ในกลุ่มนะครับจะมี แอดมินนะครับในห้องนะครับเขาก็จะเชิญเรานะครับเราก็ไปหากลุ่มนะครับกลุ่มสมาชิกชุมชน Rescue นะครับ เขาจะต้อนรับเราไป นะดูนะเหรียญ Rescue นะครับข้อมูลที่เราจะบริจาคนะครับข้อที่2เนี่ยเราต้องบริจาคสมทบกองทุนขั้นต่ำ300 Rescue นะหลังจากที่เรา swap ซื้อเหรียญมาแล้วในข้อที่1ข้อที่2เราบริจาคครับเรามาดูแพลตฟอร์มตรงนี้ครับเราก็สามารถ Copy แพลตฟอร์มตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ตอนแรกนะครับให้เรา Copy เลขที่อยู่เหรียญก่อนนะครับตรงนี้ครับ Copy เลยนะครับเพื่อจะไป โอนนะครับไปโอนกดเลขครับเลขที่ทาง แอดมินตั้งขึ้นมานะครับกดคัดลอกนะเราสังเกตลงท้าย21เลขท้ายนะสังเกตตัวเลขท้ายนะ21 21 ED โอเคนะฮะเราก็ไปที่กระเป๋าที่เรา swap มานะกระเป๋าอะไรครับเราใช้กระเป๋าอะไรนะครับผมใช้กระเป๋า TP นะโอเคเราก็ swap เหรียญมาแล้วนะครับเท่าไหร่เราก็จะไปโอนนะครับกดเข้าไป นะครับวิธีการโอนแต่ละกระเป๋าก็ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้คือผมใช้ TP Token Pocket นะครับกดโอนย้าย นะครับถ้าเป็นกระเป๋าอื่นก็จะใช้เรียกว่าโอนนะครับเราก็วางเลขกระเป๋าครับวางเลขกระเป๋านะแล้วก็ใส่จำนวนที่เราจะโอนไปนะครับเรากดวางครับเอามือจิ้มนะครับค้างไว้คำว่าวางนะตรวจสอบเลขตรงท้าย 21E D ถูกต้องครับแล้วก็ใส่จำนวนครับในช่องจำนวน ผมขออนุญาตใส่ขั้นต่ำนะครับเป็น มาตรฐานให้ดูนะครับเราจะบริจาค309เหรียญ399 499แล้วแต่นะครับแต่ขั้นต่ำต้องไม่ต่ำกว่า300เหรียญ Rescue นะครับโอเคตรวจสอบให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็กดนะครับกดยืนยัน ได้เลยนะครับ กดยืนยันครับ ตรวจสอบนะครับ ใช้เชน นะครับ BNB นะครับ BNB นะครับ BSC นะครับ เราต้องมี เหรียญ BNB นะครับเป็นค่าแก๊สนะ ถ้าใครไม่มีเหรียญ BNB นะครับต้องไปเติมเหรียญนะครับ BNB BP 20นะครับ กดดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็ยืนยันนะฮะยืนยันได้เลยนะครับ กดยืนยันนะครับไปเลย ก็ใส่รหัสที่เราตั้งไว้นะครับ เพื่อยืนยันนะครับ เหรียญก็จะถูกโอนไปนะครับ โอนไปนะครับ ทีนี้เราต้องมา บันทึกนะครับ ประวัติ นี่แหละครับ ตอนนี้เราก็รอเหรียญโอนไปก่อนนะครับ ถ้าเหรียญโอนไปสำเร็จเราก็จิ้มนะครับ เพราะว่าตรงนี้คือประวัติเราออกไปดูก็ได้ครับ ว่าเหรียญของเราเนี่ยหายไปแล้วนะครับนะเราซื้อมาเท่าไหร่นะครับ ก็จิ้มเข้าไปนะฮะแล้วก็จะมีประวัติขึ้นตรงนี้นะเราก็จิ้มไปที่ประวัติเลยนะครับ จิ้มประวัติเลยนะครับ ตรงนี้ครับจะขึ้น เลขที่นะเห็นไหมครับ จะขึ้นเลขที่ ที่อยู่ที่เราส่งที่อยู่รับเหรียญแล้วก็ขึ้นวันที่นะวันที่เรียบร้อยจำนวนเหรียญที่เราโอนไป นี่คือประวัตินะครับ เราก็แคปหน้าจอ ตรงนี้เลยนะครับ แคปหน้าจอประวัติตรงนี้เลย ผมขออนุญาตแคปหน้าจอเพื่อเอาไปส่งนะครับในการยืนยัน นะครับ แล้วก็ ก่อนอื่นเราสลับไปที่หน้าไลน์นะครับ สลับไปที่หน้าไลน์ให้เรา Copy ตรงนี้นะครับ ข้อความตรงนี้ทั้งหมดนะครับ Copy ข้อความตรงนี้ทั้งหมด แล้วไปวางในช่องนี้ครับ เพื่อจะพิมพ์นะครับ เราต้องแก้ไขครับ แก้ไขครับ ผม Copy วางแล้ว แล้วเราก็พิมพ์ รายละเอียดที่อยู่ในข้อความแบบฟอร์มนะครับ ตั้งแต่วันที่ให้เป็นวันเดียวกันที่เราโอนนะ ว่าโอนวันไหนก็ให้มาส่งในห้องสมาชิกชุมชน RESC วันนั้นเลย ใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงที่อยู่ปัจจุบันเบอร์โทร บัญชีธนาคารพร้อมเลขบัญชีธนาคารเราด้วยนะครับ ผู้รับผลประโยชน์นะครับ แล้วก็เบอร์โทรของผู้รับผลประโยชน์จำนวนที่เราจะโอนไปบริจาคนะครับ แล้วก็ใส่เลขที่กระเป๋า swap นะครับนะเลขที่กระเป๋านี่แหละเราต้องไปเอาเลขที่กระเป๋าของเรานะครับ เลขที่กระเป๋าอยู่ตรงไหนนะครับ ก็อยู่ตรงนี้แหละครับ อยู่ตรงเหรียญ RESC ของเราที่เราโอนไปอ่ะเลขที่กระเป๋าที่เราโอนไปนะครับ แล้วก็จะมีคำว่าได้รับเนี่ยนี่คือเลขที่กระเป๋าแล้วนะครับ ก็จิ้มเข้าไป แล้วก็ กด Copy นะครับ Copy เลขนี้นะครับ กดคัดลอกนะครับ คัดลอกนะครับ คัดลอกมันจะมานะครับ ยืนยันนะครับ ลงท้าย ดู 4 ตัวท้ายเป็นหลักนะครับ 4 ตัวหน้า 4 ตัวท้ายครับ ของผมแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ ของผมตัวอย่างนะครับ D E A 3 นะครับ ผมก็ ผมคัดลอกตรงนี้มาวางแล้วนะครับ ผมก็จะใส่เลื่อนเลื่อนเลื่อนดูนะฮะแล้วก็วางเลขที่กระเป๋านะฮะที่ลงท้าย D D1 A3 เนี่ยถูกต้องนะครับจำนวนก็พิมพ์ตรงเนี้ยแก้ไขพิมพ์นะให้หมดถูกต้องนะครับทุกอย่างถ้าครบถ้วนถูกต้องแล้วเราก็กดส่งครับเราร่วมบริจาคนะครับเพื่อจะเป็นสมาชิกสมบูรณ์ในกองทุนเพื่อนช่วยเพื่อนของเหรียญ RESC นะครับก็ส่งเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะชื่อเลขที่เบอร์โทรบัญชีผู้รับผลประโยชน์นะครับโอนไปขั้นต่ำ300จะโอนเท่าไหร่ก็ได้นะครับกระเป๋า swap ถูกต้องไหมนะครับเลขกระเป๋าของเราถูกต้องงั้นกดส่งเลยครับเราก็กดส่ง นะแล้วเราก็เพิ่มภาพ ของเรา เท่านี้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเสร็จสิ้นนะครับเราส่งข้อมูลรอแอดมินตรวจสอบนะครับแล้วก็จะบรรจุเราให้เราเป็นสมาชิกชุมชน RESC อย่างสมบูรณ์นะครับเพื่อเราจะรับผลประโยชน์ในกองทุนตรงนี้นะครับในการร่วมบริจาคหลังจากที่เราทำข้อ1 swap เสร็จแล้วนะครับ swap เสร็จแล้วนะซื้อเหรียญมาในราคา100 บาทขึ้นไปจะซื้อมากกว่านั้นท่านถือครองท่านก็จะเป็นผู้ถือครองเหรียญต้นน้ำที่มีแต่ราคาขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ร่วมสมทบทุนนะครับบริจาคในเงินที่ท่านซื้อมานะ100 บาทนะได้กี่พัน RESC ก็ตามแต่แล้วท่านจะบริจาคสมทบไปเท่าไหร่ก็ได้300 เหรียญ RESC เป็นต้นไปนะครับจะบริจาคมากกว่านั้นก็ได้ครับท่านก็อยู่ในชุมชนและก็เป็นสมาชิกสมบูรณ์พร้อมรับสิทธิประโยชน์ที่ทาง ผู้สร้างหรือทางแอดมินนะครับหรือผู้สร้างเหรียญ RESC จะแจ้งประกาศนะติดตามในกลุ่มนะผู้นำติดตามในกลุ่มของท่านและในกลุ่มของสมาชิกชุมชน RESC ที่สมบูรณ์ครับคลิปนี้ฝากกันไว้ครับนะมีอะไรสงสัยก็ลองรีดูย้อนหลังได้หรือติดต่อผู้นำของท่านนะครับ คลิปนี้ฝากเท่านี้ครับสวัสดีครับ